สวัสดีค่ะพ่อแม่ผู้สู่ทุกคนนะคะ แก้วนำโชคมาอีกแล้วนะคะงวดนี้ อาจารย์เพิ่นกะให้มาแล้วเด้อค่ะ อาจารย์ที่วังน้ำเปรี้ยวนะคะ อาจารย์พ่อหนานนะคะ ท่านก็ให้น้ำมนต์มาแล้ว ท่านเพิ่งทำเสร็จใหม่ ๆนะคะ เพิ่งขอพรมาใหม่ ๆ เลยนะคะ ยังไงก็ขอให้เป็นแนวทางนะคะ ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ แล้วก็ถ้ามีเลขที่ตรงกับท่าน หรือว่ามั่นใจในเลขของอาจารย์ด้วยนะคะ ก็จัดลอตเตอรี่ไปเลยนะคะทุกคนนะคะ ยังไงก็อาจารย์ก็เข้ามาหลายงวดเหมือนกัน ยังไงก็ฝากขอบคุณอาจารย์พ่อหนานด้วยนะคะ ที่วังน้ำเปรี้ยวนะคะ ขอบคุณมากกับตัวเลขนะคะ ก็งวดนี้นะคะ ขอให้เลขถูกเลขปังอีกครั้งหนึ่งนะคะ ขอบพระคุณหลาย ๆ นะคะพ่อแม่พี่น้องฝากติดตามแก้วนำโชค เป็นกำลังใจให้แก้วทำคลิปต่อไปเด้อค่ะ จังใดกะฝากกดไลค์ให้นำแหน่เด้อจ้ะฝากกดแชร์ให้นำแหน่เด้อค่ะ ผู้ติดตามยังบ่ได้หลายเด้อค่ะ ขนาดหวยเข้ามา3งวดแล้วค่ะยังใดกะอ่านฝากน้องใหม่นี่เด้อค่ะ รักน้อยๆแต่รักนานๆเด้อค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ ทุกคน ให้โชคดีนะคะให้โชคดีมีเงินนะคะ ผู้ใดบ่เคยถูกไก่ถูกมืออื่นซะเด้อผู้ใดบ่เคย ผู้เคยบ่ได้ถูกรางวัลใหญ่ๆก็ให้ถูกมืออื่นซะเด้อผู้ใดเคยถูกแล้วก็ถูกอีกเด้อแก้วบ่เคยถูกไก่ถูกเด้อเด้อ แก้วก็ถูกอยู่งวดที่แล้วแก้วก็ได้มาเยอะนะคะ แล้วก็งวดนี้แก้วก็ขอนะคะ เป็นก้นถุงเป็นกระเป๋าเงินเนี่ยนะคะยังได้ให้แก้วถูกนำเนี่ยเด้อทุกคนนะคะลูกๆกับหลานก็หลายอยู่นะคะให้แก้วมีเงินมีทองนึงคือเจ้าแน่ <laughs> จังใดกะอวยพรให้พ่อแม่พี่น้องทุกคนทั้งบ้านนะคะ ที่เห็นคลิปแก้วกะ ให้เจ้ามีโชคมีชัยเด้อค่ะ มีเงินไหลนองมีทองไหลมาเด้อจ้าทุกคนเด้อ
อันนี้ก็จะเป็นน้ำมนต์ที่อาจารย์ทำพิธีนะคะให้ทุกคนดูเอานะคะกี้จะไม่พูดนะคะทุกคน อันนี้ให้ทุกคนมองเองนะคะ ใช้ใครมีตาอะไรก็อธิษฐานเอานะคะ อาจารย์ให้มาแบบนี้นะคะทุกคน